อื่นได้นะครับ อันนี้คือแชร์ไอจอสกรีนให้ดูว่า ตอนนี้ เจ้าหูพับอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับกำลังเล่นคล้ายๆน่าจะเป็นปลักหรือว่าเป็นหลุมดิน เห็นลงไปเล่นได้พักหนึ่งแล้ว ไม่มั่นใจว่ามันใช้ได้ไหมนะครับแต่มันขึ้นว่ากำลังไลฟ์สดอยู่ สวัสดีนะครับเผื่อใช้ได้นะครับอันนี้ผมจะคุยคนเดียวไปก่อน จนกว่าแสงจะหมดหรือว่าแบตโดรนผมจะหมดนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ห่างจากผมที่ประมาณ477เมตร ความสูงของโดรนก็บินอยู่เหนือยอดไม้นะครับ53เมตรตอนนี้ อาจจะสายหน่อยนะครับโดรนเริ่ม <laughs> หมดอายุแล้ว ใบพัดไม่ค่อยดีแล้ว GPS ก็ ไม่ค่อยแม่นครับตอนนี้บังคับยากหน่อย ปล่อยบินนานๆนี่เดี๋ยวแอบ ไอ้นี่เอง อันนี้คูณ3แล้วนะครับ ซูมเข้าไปคูณ3แล้ว เห็นได้เท่านี้ เดี๋ยวลองดูถ้าเรายังไม่ซูมมันจะอยู่สูงประมาณไหนอ๋อสูงอยู่ผมสามารถลงต่ำได้อีก แต่กลัวว่าสัญญาณของโดรนมันจะหายไป ถ้ามันต่ำมากเพราะว่าเราอยู่ห่างครับจะเห็นไอ้ ตัวคำว่า RC เหลืองๆเห็นไหมครับอันนั้นคือสัญญาณเริ่มอ่อนแล้ว เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับหูพับณ วันนี้นะครับ <laughs> เพิ่งมีโอกาสได้มาในรอบกี่วัน 4-5 วันแล้วมั้งผมไม่ได้ออกมาเลย เล่นดินอยู่ตัวเดียว ไม่มั่นใจว่าเป็นช้างหรือเป็นอึ่งนะครับเพราะว่ากลมมาก เมื่อกี้นะครับสักพักหนึ่งออกมาเห็นออกมาเดิน กินอ้อย ชาวบ้านอยู่ ชายป่านะครับ กินอยู่พักหนึ่งเลยแล้วก็ เดินเข้าไป ตรงนี้นะครับ ซึ่งห่างจากป่าอ้อยน่าจะ ประมาณ30 เมตร ประมาณนี้ คันตูดละคันตูดละถูตูดละ ถูตูด <laughs> อ้วนเอ้ย เย็นนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเดินไปทางไหนนะครับ นี่มันจะเริ่มขยับแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่โซนเดิม ภูเขานะครับอยู่ตีนเขา ลูกที่แยกออกมาโดดๆอยู่โซน พื้นที่ของบ้านหนองเตาปูนนะครับ อ้าวถูใคร <laughs> โอ้ เอาอ้วน ขึ้นนะครับขึ้น อันนี้คือขึ้นจากนั่น พยายามขึ้นจาก หลุมที่ตัวเองลงไป ด้วยการเอาขาหลังขึ้นมาก่อนทีละข้าง เมมของโดรนก็เต็มนะครับไม่มีโอกาสได้เคลียร์อะไรก็เลย ถ่าย บันทึกไปด้วย โดยที่ให้มันบันทึกลงมือถือเลย ซึ่งความละเอียดก็จะลดลงไปมากนะครับ ตอนนี้ ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ 6:05 น.แสงก็ใกล้จะหมดละ ดูแสงเย็น แป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะแม่ๆนะครับบนเขา แสงจะหมดละ แล้วผมก็อยู่นู้นนะครับ ประมาณ400 เมตรหาตัวเองไม่เห็นหรอก ดูช้างกัน นี่นะครับเป็นป่าอ้อยที่เขามาเดินกินเมื่อกี้ แล้วตอนนี้ก็มาแอบอยู่นี่ ยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่นะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าระบบมันยังไลฟ์สดอยู่นะครับผมก็เลยคุยคนเดียวอยู่ <laughs> ซึ่งตอนนี้ไม่มั่นใจอาจจะ คุยกับลมกับแรง แล้วระบบใช้ไม่ได้ก็ได้ ไปแล้ว ขยับแล้ว ขยับไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้ว จะหาเจอไหมเนี่ยแสงไม่ยิ่งไม่ไอ้นี่อยู่ ผมบิน ไปรอบหนึ่งนะครับเมื่อ ตอนมาถึง ไปถึงก็อีกานะครับ อีกาบินไล่โดรนผม เลยต้องกลับมา เนี่ยไม่ไปไม่ไป หลอกเรา ยังเห็นหัวอยู่ มันเป็นทาง ที่น้ำไหล ผ่าน นะครับ จากบนเขาลูกเล็กๆเนี่ย ผ่านลงมา พื้นที่ตรงนี้ก็เลยยังเขียวอยู่ แล้วเป็นทางที่ อาจจะ สัตว์เลี้ยงชาวบ้านนะครับวัวควายขึ้นไปหากินโซนนี้ คิดว่านะ อาจจะไม่มีแต่ว่า ดูจากร่องรอยแล้วมันเหมือนมี รอยสัตว์เข้าออก เริ่มเดินนี่แล้ว น่าจะออกมาป่าอ้อยครับ ทุกคนเห็นกับผมอยู่ใช่ไหมครับไม่ใช่ผมคุยคนเดียวตลอดใช่ไหม ไม่ใช่ผมคนเดียวที่เข้าใจผิดไปเองว่า ระบบมัน ใช้งานได้ นี่เห็นไหมครับนี่เป็นเส้นทาง ติดไล่ชาวบ้านเลย นี่ก็ป่าอ้อย เดินไปไหนเนาะ แบตผมจะหมดนะครับเราก็จะไลฟ์จนกว่า มันจะเตือนนะครับ แล้วก็จะกลับ ทางเจ้าหน้าที่ ชุดพญาไพรนะครับ ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับกำลัง รอดูอยู่เหมือนกัน แจ้งกันแล้วนะครับแจ้งพิกัดแล้ว ไปไหนเนาะ เจ้าอึ่งน้อย <laughs> อึ่งน้อย หูพับนี่ ความเด่นของเขาอย่างหนึ่งคือ ชอบเดินตามถนนมากกว่าที่จะ เดินทะลุ ไปเองนะครับเดินมุดป่ามุดนั่นมุดนี่ ถ้าเลือกที่จะเดินระยะไกลหรือว่าอันไหนที่ไปได้อะเขาจะตามเส้นทางตลอด ก็ถือว่าปลอดภัยเขาแหละ อยู่ตัวเดียวก็ต้องระมัดระวังหน่อย นี่ปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้คือทำอะไร ที่เราเห็นแค่เขียวเมื่อกี้ สีเขียวสีน้ำเงินเนี่ย ที่เขาจับเมื่อกี้นะครับ คือป้ายพื้นเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ พังทุกป้ายครับ เป็นระเบียบไม่ได้ต้องพังของเขาหมด <laughs> ยืนพักเหนื่อย เฮ้ไอ้อ้วน เดินเข้าป่าอ้อยแล้ว เขี่ยดินเขี่ยดิน ซูมได้เท่านี้นะครับ ท่านคนไหนถ้าดูขัดใจหน่อยนะครับ นี่ ดินโปรยหลังไล่แมลงซะหน่อย เดินดิ่ง อาจจะมาหาน้ำก็ได้ครับ เดินแบบนี้ เดินแบบนี้อาจจะตั้งใจมาหาน้ำ หล่มเด้อ ติดหล่มเด้อ ดูดีๆเด้ออ้วน ติดหล่มเด้อ ไม่เอาขึ้นเด้อ ชั่งใจครับ สิ่งที่ช้างกลัวอย่างหนึ่งคือนี่แหละครับ การติดหล่ม กำลังชั่งใจว่าจริงไหม โอ้ ลม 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 ไม่เป็นไร ไม่ลึก ไม่ลึก มาได้ ทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ผมเปิดออกจากหน้าจอเพื่อไปดูไม่ได้ ผมก็เลยไม่มั่นใจ แบตเหลือ 28% แล้ว อีกหน่อยน่าจะเตือนแบตเตอรี่อ่อนแล้วครับ ระยะทาง 450 เมตร กลับมา ก็จะต้องใช้แบตเตอรี่จำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะอีกสักหน่อยน่าจะได้จบการไลฟ์สดนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ถ้าดูได้นะ พาเจ้าหูพับมาสวัสดีวันช้างไทยครับ โอเค นี่ไลน์กลุ่มจากของเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามา คุยกันละ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ผมมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นสกรีนหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นเจ้าตัวนี้ไปพร้อมๆกัน กินหญ้าแล้วมั้งนะครับ โอเค แบต 24% แล้ว ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากทุกท่านได้เห็น ก็ดีใจด้วย ได้เจอช้างด้วยกันแล้วนะครับ ณ เวลานี้
Battery level is low.
เห็นไหม ครับแบตเตอรี่อ่อนแล้ว
Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ 3 2 1 สวัสดีครับ